อยากไปอีกคุณหมอเหรอ คุณหมอตรงนั้นก็ได้
ถ้ามันเดินก็จับโดยที่จะล่างก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวนี้ให้ ของว่านะครับ
พร้อมหรือยังครับ ขออนุโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหันตุ ตัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารจตุปัจจัยพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอพวกเขาเหล่านั้น ได้รับส่วนกุศลนี้แล้ว ขอจงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราจงอนุโมทนาทานพร้อมๆกันเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิไว้ข้าวก่อนนะ
ชิดมาเลยชิดมาเลย อ่ะ